วันนี้เอกจะมารีวิวกระเป๋าที่จิ๋วที่สุดในโลกแบบนี้ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ BagBoy Channel เช่นเคยนะฮะ มาพบกับเอกอีกแล้วนะครับใน EP นี้สำหรับ EP นี้นะฮะ เอกจะมาเปิดกล่องพิเศษนะฮะ เพราะว่าเป็นกระเป๋าที่หาตัวจับได้ค่อนข้างยากเลยนะฮะ เรียกได้ว่าหาได้ยากมากๆเลยนะฮะ ตอนนี้ก็คือเจ้า Kelly จิ๋วนั่นเองนะฮะ มันจะจิ๋วขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันในวิดีโอนะครับผม ก่อนจะเข้าไปดูนะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้กับ BagBoy Channel ของเอกนะครับ ช่วยกดให้ด้วยนะครับ โดยการกดตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกด bell icon ข้างๆกันนะฮะ เพื่อให้ YouTube เตือนสำหรับคลิปต่อๆไปเลยครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปแกะกล่องกันเลยครับ ซึ่งกล่องก็อยู่ข้างหน้าเอกนี่แล้วครับ เห็นไหมครับว่ากล่องเล็กมากๆเลย มีขนาดจิ๋วมากเลยนะครับ ถามว่าเจ้ากล่องเนี่ยจะมีกระเป๋า Kelly ได้จริงๆเหรอ เราไปดูกันเลยนะฮะ เปิดกล่องเลย เปิดกล่องมาก็เช่นเคยนะฮะ มันก็จะเป็นกระดาษ เป็น packaging ของ แอร์เมส นะฮะ แล้วก็จะเจอกับเจ้า booklet เล็กๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเขียนว่า Kelly Twilly นั่นเองนะครับผม ข้างในเขาก็จะบอกถึงพวกลักษณะการดูแลกระเป๋ารวมถึงการใช้งานนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเอกจะบอกไปในวิดีโอนี้ด้วยพร้อมๆกันเลยนะครับ ปึ๊บเราก็จะเจอกับถุงผ้านั่นเองนะครับ โอ้ ถุงเล็กมากเลย จะมีกระเป๋าอะไรที่มันเล็กขนาดนี้จริงๆเหรอ เราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ นี่นั่นเองนะครับผม นี่ก็คือเจ้า Kelly Twilly นั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ไซส์ดูสิครับ ไซส์เขาจิ๋วมากเลยนะฮะ โดยที่ dimension นะครับ จากฐานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.5 เซนนะฮะ ส่วนความสูงจนถึงหูเลยนะครับ จะอยู่ที่ 7 เซนติเมตร ความลึกของฐานกระเป๋านะฮะ อยู่ที่ 2 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับผม แต่เห็นจิ๋วๆแบบนี้นะครับ เขาสามารถเปิดเข้าไปข้างในเก็บของได้ด้วยนะครับ แต่จะเก็บอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นเนี่ย เอกจะให้ดูลักษณะภายนอกก่อนนะครับผมลักษณะภายนอกของเจ้า Kelly Twilly ใบนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเหมือนกระเป๋า Kelly ทุกประการเลยนะครับผมด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นทรงของ Kelly โดยที่มีหูอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับผมแล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับ ก็เหมือนกับ Kelly ปกติเลยนะครับ ก็จะมีจุดบริเวณเย็บสายคาดด้านข้าง ก็จะเป็นทรง sellier หรือเย็บนอกนั่นเองนะฮะ รวมไปถึงก้นกระเป๋านะครับเขาก็จะยังมีหมุด 4 จุดเล็กๆแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะรองนะฮะเวลาที่เราวางกระเป๋าใบจิ๋วนี้ไว้กับพื้น จริงเหรอ โอเคนะครับ ก็เป็น detail ที่เขาใส่มานะครับผมใบนี้นะครับหนังเขาเนี่ยจะเป็นหนัง box นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นหนังวัวที่ค่อนข้างมีความแข็งอยู่ทรงนะฮะแล้วก็มีความเงาของ texture หนังประมาณหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็อะไหล่เขาจะเป็นอะไหล่ gold hardware อะไหล่สีทองนั่นเองนะครับ เห็นอะไหล่แบบนี้นะฮะเขาสามารถเปิดได้แล้วก็บิดได้จริงๆนะครับเอกจะลองบิดให้ดูเลยนะครับผม ตัว turn lock เนี่ยบิดได้จริงๆนะครับ แล้วเราก็จะสามารถดึงเจ้า strap ด้านข้างนี่นะครับออกมาได้ เพื่อที่จะเปิดกระเป๋าขึ้นมาได้ นี่นะครับ เราสามารถเปิดกระเป๋าขึ้นมาได้แล้ว และก็สามารถที่จะ access เข้าไปด้านในของกระเป๋านั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเก็บของ นั่นเองนะฮะ บริเวณด้านในจริงๆ เขาจะมีสแตมป์ด้วยนะฮะเอกจะให้ดู แอร์เมส Paris ด้วยนะครับผม ซึ่งก็จะอยู่ด้านใน ซึ่งปกติเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนของ Turn Lock ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เล็กมากๆเลยนะครับ เอกว่าไม่น่าจะถึง 1 เซนเลยเนี่ยเขาก็เลยไม่สามารถสแตมป์ไว้ที่ด้านหน้าได้ก็ไปอยู่ด้านในของกระเป๋า สิ่งที่น่าสนใจของเจ้ากระเป๋า Kelly Twilly ใบนี้นะฮะ ก็คือว่านอกจากที่เขาจะมีดีไซน์ แล้วก็มีลักษณะของฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่ดึงมาจากคลาสสิก Kelly Bag เลยนะครับเขายังมีการใส่ใจในรายละเอียดนะครับ เพราะว่าหนังด้านในของเจ้า Kelly Twilly ใบนี้นะครับ ก็เป็นหนัง calf หรือว่าหนังแพะนั่นเองนะฮะเขาก็ใช้หนังเดียวกันกับที่บุด้านในของกระเป๋า Kelly จริง ๆ นั่นเองหู เขาก็ใส่ใจรายละเอียดเลยนะครับผมหนังด้านนอกเป็น box แล้วก็หนังด้านในก็จะเป็นหนัง calf นั่นเองครับผม ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเจ้าฮาร์ดแวร์ตรงนี้ดีกว่านะฮะฮาร์ดแวร์ตรงนี้นะฮะที่เป็น turn lock นะครับผมแล้วก็สามารถบิดหมุนได้จริงๆเนี่ยเอกได้ข้อมูลมาว่าเจ้าฮาร์ดแวร์เนี่ยนะฮะไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่แค่ฮาร์ดแวร์ที่ แอร์เมส เนี่ยไปสั่งโรงงานผลิตมาสำหรับกระเป๋าที่ไซส์เล็กลงก็ทำฮาร์ดแวร์เล็กลงอย่างนี้นะฮะแต่เขาเนี่ยใช้โนว์ฮาวหรือว่าใช้ความรู้ความชำนาญพิเศษจากช่างนาฬิกาเลยนะครับในการคิดค้นกลไกของเจ้า turn lock ที่มีขนาดจิ๋วแบบนี้นะครับก็คือต้องอาศัยแบบว่า watchmaker หรือว่าช่างทำนาฬิกาเนี่ยในการทำฮาร์ดแวร์ชิ้นนี้ขึ้นมาเลยนะครับผมก็เป็น detail อย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เจ้ากระเป๋าใบนี้จิ๋วแบบนี้นะครับสามารถฟังก์ชันมีการใช้งาน turn lock ของอะไหล่แล้วก็ปิดเปิดได้จริงนั่นเองครับผมทีนี้เพื่อนๆคงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วกระเป๋าใบใหญ่ขนาดเนี้ย เขาสามารถจุอะไรได้นะครับ เอกมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับว่ากระเป๋าแบบนี้จะจุอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เอกมีนี่เลยนะครับ AirPods นะฮะเป็น AirPods Pro นะครับ จุได้ไหม จริงๆถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะฮะแต่ปิดไม่ได้ครับผม <laughs> ก็อาจจะต้องใส่หิ้วแบบนี้นะครับห้อยไปแบบนี้แล้วก็ตัว Kelly Twilly เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆ bag charm ในการห้อยกระเป๋าอีกทีถามว่าใส่ได้ไหมจริงๆมันก็ใส่ได้นะครับแต่มันก็จะต้องเปิดฝาค้างๆไว้แบบนี้นั่นเองนะครับผมนี่นะครับเอกมีลิปมันนะครับถามว่าใส่ลิปมันได้ไหมไม่ได้นะครับผมด้วยความที่ด้านบนของกระเป๋าเนี่ยแคบเกินไปนะครับก็ใส่ไม่ได้นะครับพกเงิน20 บาทนะครับเป็นคนรวยพกเงิน20 บาท <laughs> ใส่ได้นะครับผมก็เวลาเพื่อนๆ ไปซื้ออะไรดีอะไปซื้อกุ้ยช่ายทอดนะฮะ2ชิ้นป้าป้าครับขอกุ้ยช่ายทอด2ชิ้นนะครับเดี๋ยว ขอนี่นะครับ20 บาทครับผม <laughs> นี่เลยครับผมใส่แหวนเอกใส่ได้ไหมนะลองดูนะครับ ว้าวใส่ได้ด้วยนะครับผม ได้เข้าไปในกระเป๋าแล้วก็ปิดได้ด้วยนะครับถ้าเป็นแหวนเอกเนี่ยเพราะว่าขนาดพอดีเลยครับผมโอเคนะฮะนั่นก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆของการใส่เดี๋ยวจะลองปิดกระเป๋าให้ดูนะครับผมก็น่ารักมากเลยปิดเราก็จะปิดฝาลงไปเหมือนเดิมนะฮะ ไปแล้วนะครับแล้วเราก็จะปิด สายแล้วก็จบด้วยการบิด turn lock นะครับนี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะได้เจ้า Kelly Twilly แบบนี้ปิดเรียบร้อยนะครับผม เอาล่ะเอาในความเป็นจริงนะฮะก็คือว่าเราไม่ได้ใช้กระเป๋า Kelly Twilly จิ๋วแบบนี้ในการใส่ของในชีวิตประจำวันหรอกนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถใช้งานได้จริงนะฮะการเปิดปิดก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะไม่ได้ทำได้เร็วไม่ได้ทำได้ง่ายด้วยนะครับผมแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วคนที่ซื้อมาส่วนใหญ่นะฮะก็คงจะใช้ประโยชน์จากเจ้าสาย Twilly นะครับผมสาย Twilly ตรงนี้นะฮะเป็นผ้าไหมแบบเดียวกันกับที่ทาง แอร์เมส นะครับเขาทำผ้าพันคอรวมไปถึงเจ้าผ้า Twilly ที่สาวก แอร์เมส เนี่ยมักจะเอาไว้พันหูกระเป๋านั่นเองนะครับผมซึ่งสายนี้นะฮะมีความยาวเนี่ยประมาณ15 เซน เท่าๆกับสายของ bag charm เพื่อให้มันเป็น bag charm ในการคล้องกระเป๋านั่นเองนะครับคล้องยังไงเดี๋ยวลองมาคล้องให้ดูเอกมีนี่เลยนะครับรุ่นพี่ของเขานั่นก็คือเจ้า Kelly 35 นั่นเองนะครับเป็นหนังแบบเดียวกันเลยนะครับหนัง box นั่นเองนะครับเอกจะลองพันให้ดูนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับ นี่นะครับผม ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับก็จะมีความน่ารักนะครับเหมือนมีกระเป๋า2ใบเป็นแม่ลูกอยู่ด้วยกันแบบนี้นั่นเองครับสิ่งเดียวที่เอกมองว่าไม่ค่อยจะน่ารักกับเจ้า Kelly Twilly ชิ้นนี้ก็คือราคานั่นเองนะฮะเพราะว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70,000 บาทเลยนะฮะ 70,000 บาทสำหรับกระเป๋าจิ๋วแบบนี้นะฮะเอกพูดตรงๆเลยนะฮะถ้าไม่ได้ใจรักจริงๆใน แอร์เมส หรือว่าต้องการ charm แบบนี้เป๊ะๆในการมาห้อยเลยนะฮะ การ spend 70,000 บาทเป็นอะไรที่ overprice สำหรับ แอร์เมส มากเลยนะฮะ จากมุมมองของลูกค้า แอร์เมส ที่ใช้มานานนะครับ เองมองว่าจริงๆ ราคาเขาไม่ควรจะเกินประมาณ 30,000 ด้วยซ้ำนะฮะ เพราะว่าปริมาณของหนังหรือว่าลักษณะฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเขาไม่ได้มีเยอะมากนะครับ กับการตั้งราคาไปจนถึงขนาดเกือบจะได้กระเป๋าใบอื่นของ แอร์เมส นะฮะ หรือแม้กระทั่งได้ Evelyne ที่เป็นไซส์ mini Evelyne ไปแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่านี่เราได้แค่ charm เล็กๆเองนะ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยน่ารักนะฮะ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทาง แอร์เมส เขา mention ไว้นะฮะในคู่มือก็คือว่าการใช้เจ้า Kelly Twilly แบบนี้นะฮะ เจ้าส่วนของอะไหล่ด้านหน้าเนี่ยนะครับเขามีความยื่นออกมาจากตัว charm นะครับผมแล้วก็อะไหล่เนี่ยเขาจะมีความคมในระดับหนึ่งนะฮะ ซึ่ง แอร์เมส บอกว่าเมื่อเราห้อยไว้กับกระเป๋าแบบนี้นะฮะเขาอยากให้เราจัด charm เนี่ยให้ด้านหน้าของอะไหล่เนี่ย face ออกมาด้านนอกแบบนี้นะครับ คือไม่ได้คว่ำแบบนี้นะครับ เพราะว่าการคว่ำแบบนี้เนี่ยไอ้เจ้าอะไหล่ที่ยื่นออกมาจาก charm นะฮะ มันสามารถไปขูดขีดกับหนัง แล้วก็อาจจะสร้างรอยหรือความเสียหายให้กับหนังของกระเป๋าได้นั่นเองนะฮะ แล้วเขาก็บอกไว้ว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดปิดกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีการขยับของ charm เนี่ย ก็ให้จัดให้เจ้า charm เนี่ยนะฮะ หันหน้าออกมาอย่างนี้ตลอดเลยครับผม ครับ และนั่นก็เป็นการรีวิวเจ้ากระเป๋าจิ๋วหรือว่า Kelly Twilly Bag Charm นั่นเองนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทสรุปนะฮะ เอกมองว่าเขาเป็น accessory ที่น่ารักมากนะครับ ด้วยความที่ แอร์เมส เนี่ยสนใจในรายละเอียดนะครับ แล้วก็มี know how ในการผลิตจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยคือขนาดมันยิ่งเล็กนะฮะ การตัดเย็บการคงรายละเอียดเนี่ยมันยิ่งยากนะครับ รวมไปถึงส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับที่เขาใช้ know how ของทางช่างนาฬิกาเนี่ยมาทำให้สำหรับฮาร์ดแวร์เลยเนี่ยเอกมองว่ามันเป็นการโชว์ craftsmanship หรือว่าความชำนาญในการเป็นผู้ผลิตเครื่องหนังของ แอร์เมส ได้ดีมากเลยนะครับผม แต่ถามว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เราจะต้องจ่ายไป 7-8 หมื่นไหมเนี่ย ตรงนี้คงจะต้องแล้วแต่วิจารณญาณของเพื่อนๆนะฮะ บางคนอาจจะมองเห็นว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่น่าสะสมนะครับ แล้วก็ในอนาคตราคาอาจจะขึ้นก็ได้นะครับ สามารถไปเทรดได้เนี่ย ก็อาจจะหามาครอบครองได้ไม่ยากนะครับผม แต่สำหรับคนที่ไม่ได้อยากที่จะสะสมมาก หรือไม่ได้อินใน แอร์เมส มากนะฮะ การ spend เงินเยอะขนาดนี้นะครับ สู้เอาไปซื้อกระเป๋าแบบอื่นๆ ที่สามารถใช้งานได้จริง ใส่ของได้จริง เหลือเงินเก็บมากกว่าด้วยนะครับ เจ้า Kelly Twilly ชิ้นนี้ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นถึงขนาดนั้นนั่นเองนะครับ เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาแชร์ให้เอกทราบกันข้างล่างนี้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเอกอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้เอกต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะที่ติดตามใน BagBoy Channel ของเอกมาตลอดนะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอกด้วยนะครับ ใน EP หน้าเอกจะมานำเสนอกระเป๋าแบบไหน Accessory ชิ้นใด อย่าลืมติดตาม BagBoy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ